วันนี้ก็มีผลการปฏิบัติธรรมพระธรรมทายาทรุ่น เจ็ดพัน ตำบล มาเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะ กราบคารวะพระเดชคุณหลวงพ่อครูใหญ่ที่เคารพอย่างสูงยิ่งครับ กระผม พระบูชิต สุมณวังโส
สา
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี พระธรรมทายาทรุ่น กองพล เจ็ดพัน ตำบล น่าชื่นใจนะทั้งกองพันและกองพลนะจ๊ะ โอ้ ที่มีส่วนในการฟื้นฟู พระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากเลยนะ ในรุ่นทั้งสองรุ่นนี้นะจ๊ะ ต่างก็เกื้อกูลซึ่งกันและกันดีมากเลยเนี่ย ก็ผมเกิดและโตที่ประเทศพม่าครับ ผมมีพี่น้องสี่คน ชีวิตในวัยเด็กของผมหัวหน้าฉันได้ยินชัดไหมจ๊ะ
ชัดครับ
ชีวิตในวัยเด็กของผม นี่เดี๋ยวเรามาดูมหาทุกตะนะจ๊ะ เป็นช่วงชีวิตที่ผมไม่อยากจะจดจำเลยครับ เพราะครอบครัวของผมลำบากยากจนมาก นี่มาจากคำของความตระหนี่ ชนิดยากจนเข้มข้น <laughs> แต่ไม่ถึงกับยากจนข้นแค้นนะครับ
อ๋อ
อืม เพราะผมไม่ได้คิด <laughs> แค้นเคืองใคร <laughs> คิดแต่ว่าทำไมเราถึงยากจนขนาดนี้
อ๋อ
ลองลองสันนิษฐานที่จะ ที่ครูวิจัยบอกมหาทุกตะเนี่ย ยากจนถึงขนาดที่ไม่มี แม้เสื้อผ้าจะใส่
โอ้
เนี่ยจ้ะ ผมกับน้อง เวลาจะใส่เสื้อผ้าจะต้องสลับกันใส่คนละวัน
เออ
นี่จ้ะ เพราะฉะนั้นในมหาทุกตะในพระไตรปิฎกจริง
ใช่
นี่ไงที่ท่านยืนยันนะ
ครับ
นี่ไง <laughs> เพราะคุณพ่อคุณแม่ไม่มีเงิน จะไปซื้อเสื้อผ้ามาให้ลูกใส่ แต่ผมก็ไม่เคยท้อแท้ต่อโชคชะตาในชีวิต กลับสู้มาตลอด จนกระทั่งอายุได้ สิบเจ็ด ปีคุณพ่อก็ลาโลกไป ตกลงมีเสื้อผ้าใส่ไหม
มีครับมีอะไรครับมี
เอามีแล้วนะ
มีแล้ว
เออ
โตแล้ว
อ๋อสู้ชีวิตไม่ยอมแพ้เออ ก็ไม่ได้บอกมาเนี่ย เราก็ต้องสันนิษฐานต้อง หารือ ผมต้องเป็นหลักให้กับครอบครัว ดูแลแม่และน้องหมายความว่า ตัวท่านอายุสิบเจ็ดปีดูแลทั้งบ้านเลย แทนบิดาเนี่ย จากนั้นผมก็เข้ามาทำงานในประเทศไทย แล้วก็ได้ทราบข่าวการบวช เจ็ดพัน ตำบล จากผู้นำบุญชาวไทย
เออ
ดูดูในเจ้าผู้มีบุญนะ ที่เพียรพยายามชวนผมมาบวช แม้ว่าผมจะอ่านภาษาไทยไม่ได้
เออ
ดูนะจ๊ะผู้นำบุญไม่ยอมแพ้แต่ผู้นำบุญก็ยังช่วยอัดเสียงคำขอนิสัย คำขอบวชมาให้ผมท่องจนกระทั่งผมท่องได้
สา
และผมก็บวชได้สำเร็จ
สา
ทำให้ความฝันของผมเป็นจริง ผมคิดมานานแล้วครับ ว่าอยากจะบวชตั้งแต่ตอนอยู่ที่ประเทศพม่า แต่เพราะ ความจริง คือความจน บีบบังคับ <laughs> ทำไมต้องรวย เห็นอานิสงส์อย่างจ้ะ
เห็นแล้ว
นี่จากความจนบีบบังคับทำให้ผมไม่มีโอกาสได้บวช โอ้ฟังแล้วหยองนะ ครูไม่ใหญ่เดี๋ยวนี้สายตาเป็นไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ถูกปกติหรือเปล่า คือจะดู เมื่อกี้เนี่ยดูในสกู๊ปอะไรเนี่ย สัมมนาสงขลาเนี่ย ถ้าเห็นเสื้อหลากสีเนี่ย งงๆว่ามันมันคุ้นกับสีขาวกับสีเหลืองเนี่ย หลากสีเอ๊ะ เขาใส่กันไปได้ยังไงเนี่ย ทีนี้ก็ไม่กล้าพูดใช่ไหม แต่ก็แอบยับยับนิดนิด ให้อุปถากใกล้ๆเนี่ย สมพงษ์กับ คุณภาวัน ผมก็เป็นครับเออเขาว่ากันนะ แต่แรกเอ๊ะนึกว่าเราเป็นอยู่คนเดียว มันจะคุ้นๆอย่างนั้นนะ แปลกจังเลย ชาวพม่าทุกคนจะให้ความเคารพศรัทธาและเทิดทูนพระพุทธเจ้ามาก นี่ชาวไทยพึงฟัง ชาวพม่าทุกคนจะให้ความเคารพศรัทธาและเทิดทูนพระพุทธเจ้ามาก
สา
เวลาเข้าวัดก็ต้องถอดรองเท้า ชาวไทยพุทธพึงฟัง เวลาเข้าวัดก็ต้องถอดรองเท้า ฟังต่อ วันโกนวันพระ ในช่วงเข้าพรรษา ชาวพม่าจะหยุดงานกันทุกคน วันโกนวันพระ ในช่วงเข้าพรรษาชาวพม่าจะหยุดงานกันทุกคน เข้าวัดไปทำบุญกัน
สา
ไม่ได้ไปเที่ยวนะจ๊ะเข้าวัดไปทำบุญกันเอาฟังอีกทีเข้าวัดไปทำบุญกัน
สา
นี่จ้ะ แหมเมื่อไหร่นะประเทศสารขันจะเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ
สักวันน่ะ ขนาดวัวควายยังต้องหยุดทำงานเลย
ใช่
สมัยพระเดชคุณหลวงปู่ท่านก็อย่างนั้นนะ แค่ถึงเพลท่านก็พัก ทุกคนต้องเข้าวัด พอถึงวันพระ หรือวันหยุด ผมจะไปช่วยงานที่วัดทุกครั้งเลย
สา
สาธุ ชาวพุทธไทยพุทธพึงฟัง พอถึงวันพระหรือวันหยุด ผมจะไปช่วยงานที่วัดทุกครั้ง
สา
ชาวพุทธพึงฟัง พอกลับจากวัด ชาวไทยพุทธพึงฟัง ก็ต้องไปกราบพ่อแม่ปู่ย่าตายายผู้ใหญ่ในบ้าน
สา
สาธุ จะได้เกิดในตระกูลสูง นี่จ้ะ เพราะความ เคารพ และอ่อนน้อมถ่อมตน นี่ ผมชอบความสงบ โดย ชาวไทยพุทธพึงฟัง โดยจะสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนและอาราธนาศีลห้าทุกวันครับ
สา
สาธุ ไม่ต้องมาขอศีลจากพระ ขอเอง สมาทานเองทุกวันเป็นปกติ นี่ แหมเมื่อไหร่จะมีในประเทศสารขันมึงนะ พอผมได้บวชที่วัดพระธรรมกาย ผมประทับใจมาก สถานที่ที่สร้างกันอย่างยิ่งใหญ่อลังการเพื่อรองรับคนเรือนแสนเรือนล้าน เรือนล้านช่างสะอาดน่าศรัทธาน่าศึกษาธรรมะ สมกับความยิ่งใหญ่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือความรู้สึกก็ เทิดทูนเคารพเทิดทูนบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีมาก เมื่ออยู่ที่นี่ ผมรู้สึกราวกับว่าได้อยู่ในสมัยพุทธกาลอยู่ในวัดพระเชตวัน ที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธาน ผมได้อยู่ท่ามกลางพระสงฆ์เรือนหมื่น มันช่างน่ามหัศจรรย์จริงๆครับหลวงพ่อ พอผมได้เห็นครูไม่อยากครั้งแรก ผมก็รู้สึกว่า ใช่เลยองค์นี้แหละ ที่ท่านว่างท่านนะ
กราบ
ที่ผมแสวงหามานานอืม
สา
อืม นี่แหละ ครูของผม
กราบ
ที่ผมอยากจะทุ่มเทชีวิต จะฝากชีวิตไว้กับหลวงพ่อ
สา
ผมศรัทธาหลวงพ่อมากๆครับอ่างกันก็ว่าไงว่าตามกันนะจ๊ะ คำสอนหลวงพ่อทำให้มีคนดีเกิดขึ้นทุกวัน มีแต่บุญเพิ่มคนรักบุญกลัวบาปมากยิ่งขึ้น ช่วงที่ผมยังเป็นนาคธรรมทายาท ตอนเป็นนาคแล้วจ้ะ ผมนั่งสมาธิเห็นแต่ความสว่าง โอ้ ช่วงนั้นแม้ผมจะป่วยแต่ผมก็ไม่ท้อ ผมทำตามคำสอนของ โอ้ดีจังเลยเนี่ย ของหลวงพ่อ ผมอยากบวชสองชั้น ดีมากเลยจ้ะ ผมก็ตั้งใจนั่งสมาธิทั้งๆที่ผมป่วย นี่จ้ะ ตอนบวชเป็นสามเณรแล้วได้ขึ้นไปนั่งสมาธิบนรัตนบัลลังก์ ผมนั่งสมาธิแล้ว เห็นดวงแก้วเล็กๆเท่าลูกแก้วที่สว่างมากๆเลย นี่ ดีมากเลยเห็นไหมจ๊ะ แล้วดวงแก้วก็ขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เอง เห็นไหมจ๊ะว่าประสบการณ์ภายในสากล แล้วก็เห็นองค์พระอยู่ในดวงแก้วนั้น องค์พระท่านหมุนรอบตัว มีแสงสว่างงดงามมากๆเลยครับ ทุกวันนี้ผมก็ยังนั่งสมาธิอยู่ มีเวลาเท่าไหร่ก็นั่งสมาธิ เออ ตอนนี้เวลาหลับตาปุ๊บก็จะเห็นแสงสว่างเลย โอ้สุดยอดเลยจ้ะ ทำให้ชำนาญนะจ้ะให้ชำนาญเลย พอหายใจลึกๆนึกถึงองค์พระก็จะเห็นท่านทันทีเลย โอ้สุดยอดเลย หลวงพ่อครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ หลวงพ่อครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าในท้องของคนเรา ที่มีแต่อวัยวะมีตับไตไส้พุง แต่จะมีองค์พระใสๆโดยท่านจะนั่งนิ่งๆนั่งเฉยๆเนี่ย ทุกวันนี้นี่ไหมจ๊ะนี่ท่านมีประสบการณ์ภายในในตัวท่านเองแล้ว ทุกวันนี้ ผมจะพยายามรักษาองค์พระท่านไว้เป็นอย่างดี เพราะผมกลัวท่านจะหายไปไหน เพราะตอนมีองค์พระอยู่ในท้องกับตอนที่ผมไม่เห็นท่าน ความสุขช่างแตกต่างกันมากๆเลยครับ นี่ไง ตอนนี้ผมมีความสุขทุกวินาที สุขทั้งวันแล้วก็สุขทุกวัน นี่จ้า เวลาผมทำภารกิจหรือจะเดินไปไหน ผมก็จะนึกประคองท่านครับ ดีมากเลยจ้ะ ผมจะคอยมองดูท่านในกลาง และภาวนาหายใจเข้าออกว่าสัมมาอรหังไปเรื่อยๆแล้วก็จะอธิษฐานจิตด้วย หลวงพ่อครับ ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วครับ เพราะที่หลวงพ่อสอนว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมามีพระอยู่ในตัวนั้นเป็นอย่างนี้นี่เองครับ
สา
เออ เห็นไหมจ๊ะว่าจะเข้าใจต่อเมื่อมีประสบการณ์ภายในนี่ หลวงพ่อครับ ผมตั้งใจว่าผมจะเอาบุญจากการบวชในครั้งนี้ อุทิศให้กับโยมพ่อที่ละโลกไปแล้ว และเอาบุญส่งให้โยมแม่ที่ประเทศพม่า
สา
โอ้ดีมากเลยนะ ตอนนี้นะน้องของผมก็โตๆกันแล้ว โยมแม่ก็มีชีวิตที่สุขสบายมากขึ้น ผมจึงตั้งใจที่จะบวชไปเรื่อยๆแบบวันต่อวันครับ
สา
และขอสมัครเป็นพระลูกชายของหลวงพ่อด้วยคนนะครับ
สา
สาธุจ้า ผมจะเชื่อฟังและทำตามคำสอน ที่หลวงพ่อพระอาจารย์และพระพี่เลี้ยงสอนทุกอย่างครับ
สา
และขอน้อมนำบุญที่เกิดจากการปฏิบัติธรรมขอให้พระเดชคุณหลวงพ่อครูวิทยาแข็งแรงขาหายเจ็บไวๆให้หนุ่มตลอดกาลและแข็งแรงตลอดไปนะครับ
สา
สาธุโอ้สุดยอดเลย นี่โอ้ยน่ารักมากเลยน่าเคารพน่าเลื่อมใสน่าบูชา ท้ายสุด กระผมมีคำถามที่ใครขอความเมตตาพระเดชคุณหลวงพ่อชี้แนะ ดังนี้ครับ หนึ่ง เมื่อผม ได้บวชเป็นพระแล้ว ได้เห็นพระในตัว จะมีวิธีการรักษาประคับประคององค์พระ หรือ ประสบการณ์ภายในที่เห็นให้อยู่กับตัวตลอดไปได้อย่างไรครับ เพราะกิจวัตรและกิจกรรมมีมากมาย ไม่ยากจ้าเพราะกิจวัตรกิจกรรมที่มีมากมายนั้น เป็นทางมาแห่งบุญกุศล และบารมีของเราจ้า วิธีรักษาก็ต้องนึกถึงท่านให้ได้ตลอดเวลา ดังที่ได้ทำมาอย่างนั้นแหละ ทุกลมหายใจเข้าออก เมื่อเราเห็นท่านชัดใสแจ่ม ทั้งหลับตาลืมตานั่งนอนยืนเดินทุกภารกิจ กิจวัตรกิจกรรม เมื่อติดตลอดเวลาอย่างนี้แล้วจะไม่มีวันหายจ้า ให้ทำอย่างนี้แหละ ต้องไม่ประมาท ที่จะมองดูท่านแม้แต่เพียงวันวันเดียวอย่าว่างเว้นจากการ มองท่านในกลางกายนะจ๊ะในกลางท้อง อย่าว่างเว้น ไม่ว่าจะ ทำอะไรก็แล้วแต่อย่าว่างเว้น อย่าห่างเหินจากท่าน ดูท่านไปเรื่อยๆเดี๋ยวท่านจะอยู่กับเรา ถ้าเรานึกถึงท่านท่านก็นึกถึงเรา เมื่อวานคงเรื่องของคงสาครดีไหมจ๊ะ
ดี ครับ
ดียังไงเลย
ดี ว่าได้ทำดีก็จะได้ดี
หืม <laughs> มาเป็นกระตักเลยเนี่ย
ครับ ดี
แต่แต่ครูผู้ใหญ่ไม่มีเสียงเลย ผมอยากเอาบุญที่บวชนี้ให้กับโยมพ่อที่ละโลก และโยมแม่ที่มีชีวิตอยู่ จะมีวิธีอุทิศบุญให้ท่านอย่างไรครับ ก็ หยุดใจเข้าไปในกลางองค์พระให้ใสๆ ให้ใสเกินความใสใดๆในโลก จนกระทั่ง เรากับท่านเป็นหนึ่งเดียวกัน ใช้ศูนย์กลางกายร่วมกัน ใช้กายเดียวกัน เราเป็นท่านท่านเป็นเรา และ ช่วงนั้นมีความสุขมากๆมีความบริสุทธิ์มากๆมีความสว่างมากๆเห็นท่านชัดมากๆใสมากๆเอาตอนนั้นแหละจ้ะ นึกเลยนึกนึกถึงโยมพ่อโยมแม่ ไว้ในกลางองค์พระน่ะ แล้วก็นึก เอาบุญทุกวันนี้เลย ให้ท่านนึกอย่างนี้ทุกวันเลย ให้เห็นท่าน ใสเท่ากับเห็นองค์พระใสๆอย่างนี้นะจ๊ะ ดูท่านในกลางองค์พระให้ใสๆเท่ากับองค์พระ ทำง่ายๆแค่นี้ ทุกวันจะ บุญนี้จะไปถึงท่าน ทั้งสอง ผมมีความตั้งใจจะบวชตลอดชีวิต ผมจะทำความตั้งใจนี้สำเร็จในชีวิตได้ไหมครับ ได้จ้ะ ถ้าได้ทำ นี่นะจ๊ะ ทำทุกวันเลยบวชไปวันต่อวันอย่างเนี้ย บวชไปเรื่อย แล้วก็อย่าสึก
ครับ
ก็จะได้บวชตลอดชีวิต
สาธุ
เออ ถ้าไม่สึกแล้วก็
ตลอด
จะได้บวชตลอดชีวิต นี้นะ อยู่กับพระในตัวมีความสุขไปเรื่อยๆอย่างนี้ไง ง่ายๆสบายๆนะลูกนะ เป็นอะไรต่ออะไรแล้วก็เป็นมาแล้วเนี่ย เหลือแต่เป็นพระธรรมกายในตัวซึ่งกำลังจะเป็นได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ขอให้ลูกฝึกฝนต่อไปนะ นี่จะพระบูชิตสุมณวังโสจ้า
สา
สาธุจ้า นี่ท่านได้บวชสองชั้นแล้วจ้า สาธุ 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 อย่าสึกนะลูกนะ อย่าสึก อย่าสึก ไม่ให้มีแต่ความเจริญงอกงามในพุทธศาสนานะจ๊ะ สึกกร่อนไม่เอาเนาะ ให้เจริญงอกงามเรื่อยๆเลย เรื่องกฎแห่งกรรมจ้ะ
อ่า